คิดแล้วเพิ่งพิมพ์เมื่อกี้เลย
คิดอยู่ในหัวเนี่ย
ใช่พิมพ์อยู่ในหัวนี่แหละถ้าน้องๆนะคนไหนอยากจะระบายนะอยากจะเอาคืนพี่ group leader นะพี่จะให้น้องเนี่ยแต่งหน้าพี่ group leader พี่จะให้น้องทุกคนเนี่ยก็สำหรับทริปลอนดอนเนี่ยก็แต่งหน้านะแต่งหน้ามาพี่เนสแต่งหน้าพี่เนสไปสำหรับวันใหม่ก็แต่งหน้าพี่บาสพี่บาสแล้วกันพี่บาสนะคะสำหรับสิงคโปร์ก็ต้องแต่งหน้าพี่แบงค์
พี่แบงค์
พี่แบงค์ค่ะพี่แบงค์นะคะโอเค
เดี๋ยวอย่างนี้ตอนนี้ขอตัวแทนกลุ่มละ3 คนออกมาแต่งหน้าที่
3 คนแพ้
แพ้ เอาหนักๆเลย เอาเลยหนักๆเลย มาพี่ group leader ออกมายืนเป็นหลักให้น้องก่อน
ดูมึงจะซวยสุดแล้ว พี่แบงค์น่าจะซวยที่สุด
เอาละโดนละ
เราแต่ละกลุ่มอีก3 คนแล้วใครอยากแก้แค้นอะไรออกมาได้เลย
น้องๆอยากเปล่า อยากป้ายหน้าให้แบงค์เปล่า
ไม่เอาไอ้ตอนไหนเฟิร์สพวกดีบอล
เล่นเกมอะไรครับ group leader นิดนึงด้วยนะทีหลังนะ
นะคะเตรียมกันแล้วไงเมื่อวานบอกให้น้องแต่งหน้าไง
มีกิฟต์มีอะไรกันเปล่า
เตรียมกันแล้ว
เตรียมแล้วบอกให้น้องแต่งหน้าเลยน้องเอาคืนแล้วน้องเอาคืน
นี่จัดหนักเลยนะ
สู้ให้น้องเอาคืน
นี่จัดหนักจริงๆนะ
เอาแน่นอนอยู่แล้วการกิจกรรมแต่ละอย่างเราไม่เคยเบาๆดูอย่างพี่วินดิเบาที่ไหน
นั่นคุณวินนั่นคุณวิน
อ๋อนั่นพี่วินนั่นพี่วิน
เอามาโต๊ะหน้าลอนดอนขอ3 คน
3 คนเลย
3 คน3 คน อ่ะยืนแล้วล่ะยืน ดูเหมือนไม่อยากออกนะจะออก
Makeup artist เอาต้องมา
ของสิงคโปร์ไม่มี
มีค่ะ
สิงคโปร์ มา3 คน
สิงคโปร์มา3 คน
สิงคโปร์3 คน
บอลมา3คนบอลมา3คนลอนดอน3 คน
ขอเปลี่ยนตัวขอเปลี่ยนตัว
อ่ะพี่ group leader นั่งเก้าอี้ข้างหน้าเลย group leader นั่งข้างหน้าเลย นั่งเลยนั่งข้างหน้าเลย
ที่ผมแป้งทำมา
นั่งเลยพี่มีเครื่องสำอางให้
เครื่องสำอางไปหยิบกันตรงนี้นะเลือกเอาอยากได้อะไร
เดี๋ยวเราจะมีประกวดด้วยว่าใครแต่งหน้าได้แจ่มสุด แต่งเลยแต่งเลย เอาเลยเต็มที่ แต่งหน้าได้แต่งหน้าได้
มาหยิบเรื่อง
พี่ group leader นั่งเฉยๆนะนั่งเฉยๆ นะ อ๋อเหรอ ได้ นั่งบนเวที
เริ่มเลย
ให้เวลาเขาประมาณ7 นาที10 นาที10 นาที 10 นาที10 นาทีตอนนี้แข่งยาวอยู่แค่2 5 1 2 5 นาทีเหรอ5 นาที 5 นาที
เดี๋ยวดูคนอื่นก่อน ไอ้พี่ต้องอยู่
ไม่ต้อง เอาไป
เฮ้ยนี่มีความสุขมากเลยนะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาอะไรทาลงไปอ่ะเฮ้ยแล้วมันจะล้างออกไหมเนี่ย
ล้างออกล้างออกไม่ต้องห่วงเดี๋ยวนี้
โอ้โห ทำไม่ได้เหรอ
ใครอยากออกมาแต่งเปล่า
เรียกบอสกลับมาก่อนให้กู
เออหน้าสาวๆทำไม่ได้นะ พี่แบงค์ไม่ได้ลองรองพื้นนะ เร็วๆพี่มีเวลาอีก3 นาทีอีก3 นาที
อะไรกันเนี่ย เต็มที่เลยเต็มที่เลยเอาเต็มไหม นี่ดูแต่งสวยๆอย่างลอนดอนเขาหน่อยดิ เฮ้ย
ก็คุยกันไม่แพ้กัน
เออ โอ้ยยังโอเคยังโอเค
แย่แน่ที่แบงค์
มาคิดเกมนี้
เสียใจ
ไอพี่มึงจะทำอะไร
มันมีขนตาปลอม
ไม่ต้องขนพี่เยอะยาวแล้ว ขนตายาว
มันไม่เข้มมันไม่เข้ม เอามานี่
ยังไม่หมดใน5 นาที เต็มที่ เดี๋ยวเปิดเทอมแล้วเดี๋ยว
โอ้ดีใจอ่ะ
เปิดเทอมระวังตกไม่ผิด
เขียนอ่านหน่อยดิเอาแบบที่ไม่รู้เลย
มากกลัวมาก
ตัดพี่อาจารย์มากเลย
ตาย
เหลือเวลาอีก1 นาทีนะ
แค่สุดๆแค่สุดๆ
เราเหลืออีก30 วิ
แต่ให้สวยๆอย่างนี้ไม่ได้
เราไม่ได้
เอาหมดเพลงนี้แล้วกันหมดเพลงนี้ นี่น้องไปเรียนแต่งหน้าจากที่ไหนมา น้องแน่ใจใช่ไหมว่านี่เรียกว่าแต่งหน้า 15 วินาทีสุดท้ายแล้ว อีก15 วินะ15 วิ อ้าว15 14 13
เอามาถ่ายกับพี่มามาถ่ายกับพี่มา
12
พอกลับไปนั่งกลับไปนั่ง จบเลย
10 9 8 7 6 5 4 3โอ้ตอนนี้พี่กูปิดแล้วไม่เห็นหน้าตัวเองเนาะ หนึ่งหมดเวลาค่ะ ไหนมาดูผลงาน เอ๊ะนี่ติดขนตาปลอมหรือเปล่าเนี่ยใช่ป่ะเฮ้ยไปเอามาจากไหนอ่ะมีขนตาปลอมให้ด้วยเหรอสุดยอดอ่ะ ดีนะเนี่ยมีพวกนี้ติด นี่ยิ่งกว่าเลดี้กาก้าอีกนะ ถือว่า รักมากรักมากก็แสดงออกมากไหน ไหนขอเสียงให้ ขอเสียงให้รันบ้าหน่อยสิ เฮ้ยลอนดอนดูขาวเนาะสงสัยลอนดอนลงบีบีเยอะไปหน่อย ขอเสียงให้พี่เบนหน่อย พี่เบนอะไรดูเหมือนตัวตลกเนาะ อันนี้ทำไมสิงคโปร์หน้ามันอย่างเงี้ย เอ้ย ทำไมน้องไม่วาดฟันพี่เขาด้วยล่ะเขาหลังต้องวาดลิ้นสิ นะเขาหลังนะน้องก่อนแต่งหน้าน้องต้องลงบีบีก่อนนะจะเห็นนะว่าความแตกต่าง before กับ after มันต่างกันมากเห็นป่ะว่าสิงคโปร์เนี่ยจะหน้ามันมากหน้าคล้ำด้วยเห็นไหมลอนดอนเนี่ยได้การบำรุงผิวอย่างดีแม้หน้าจะสว่างกระจ่างใสมากนะ จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นมัน waterproof ด้วยนะ
มันเป็น waterproof ด้วยลิปสติกที่พี่เอามาเนี่ย ไหนไหนขอเสียงเอ๊ะเราจะประกวดการแต่งหน้ากันดีไหม
เออเราประกวดดีกว่าเนาะ
เราประกวดการแต่งหน้า นี่เนี่ยประกวดการแต่งหน้าอยู่เนี่ย
เราวัดจากอะไรดี
เราวัดจากอะไรอ่ะ ใคร
เอาเป็นว่าเดี๋ยววัดจากเสียงกรี๊ดแล้วกัน
ใครกรี๊ดดังสุดอ่ะ ใครกรี๊ดดังสุดที่จะให้รางวัลของเมืองนั้นไปทริปนั้นไปนะ
อ้าว กาก้ากลับมาแล้วกาก้า
อะไรนะ พี่วัดจากเสียงกรี๊ดนะ โอเคพร้อมนะพร้อมนะ พี่ขอสิงคโปร์ก่อนแล้วกันเดี๋ยวนะขอสิงคโปร์ก่อนนะใครกรี๊ดดังสุดนะพี่จะให้กลุ่มนั้นชนะไปนะโอเคขอเสียงให้พี่แบงค์ค่ะ รู้แล้วว่าดัง เดี๋ยวคนแถวนี้เดินผ่านรถไฟฟ้าเขานึกว่าโรงแรมไฟไหม้ ใจเย็น เอาว่าก็แล้วจ้างทั้งหมด 145 เดซิเบล145ขอลองกันเสร็จโอเคงั้นไปบอลหมากก่อนบอลหมากขอเสียงให้อาจารย์ฟ้าบอลหมากด้วยค่ะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โรงแรมเขาหนีกันหมดแล้วแหละ นะ มันดังแบบสิงคโปร์ไหม
ที่วัดได้ 245.8 เดซิเบล
215.8 เดซิเบลสำหรับบอลหมากนะอันสุดท้ายสุดท้าย สุดท้ายแล้วสุดท้ายลอนดอนนะเรา
เดี๋ยว เราเที่ยวกันเสร็จหรือยังพร้อมหรือยัง
พร้อมยังลอนดอนพร้อมแล้วนะเรามีวงมะขามเปียกด้วยเขาเป็นนักร้องอยู่แล้วถ้าทางเสียงก็ดังสุดเลยนะโอเคพร้อมยังพร้อมยัง สำหรับบางดังนะขอเสียงให้พี่แดง พอแล้ว พี่เชื่อแล้วพี่เชื่อแล้ว สุดยอดจริงสุดยอดคะแนนเป็นมติเอกฉันท์มากสำหรับคลิปการแต่งหน้าครั้งนี้นะกิจกรรมนี้ที่ให้ลอนดอนชนะไป เสียงดังมากอ่ะตกใจมากน้องอยากถ่ายรูปได้นะเอาพี่เชิญลงเวทีไปถ่ายรูปกับน้องหน่อยก่อน
เหมือนเป็นการวัดความมีปัญหานะ
ไปล้างหน้าก่อนไปล้างหน้าก่อนถ่ายรูปร่วมกันก่อน
ดังสุด
พี่ตึก
<laughs> ได้ได้
พี่ตึกถ่ายรูปนิดนึง
สามคน
ถ่ายรูปนิดนึงถ่ายรูปนิดนึง ถ่ายเป็นที่ระลึกอ่ะไม่รู้ล้างออกหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเราเอาที่ล้างหน้ามาดีกว่า
เราลืม
เราลืม
ไม่ลืมเอาล้าง
เอาที่ล้าง
ที่ล้างหน้ามา
ลืมวันที่ล้างหน้ามา
เดี๋ยวให้พี่ๆ group leader ลงไไปถ่ายรูปกับน้องๆแล้วกัน เป็นที่ระลึก ไม่บันทึกแล้วเหรอเออไม่ต้องบันทึกละไม่ต้องบันทึกละ
น้องเบน เป็นไงบ้าง
เฮ้ยเดี๋ยวอยู่ก่อนพี่
ขอที่หลังแค่ก่อน
จะล้างทำไมเดี๋ยวอย่าเพิ่ง เราต้องมีอีกแหละเนี่ยลงไปแล้วก็น้องๆคนไหนอยากถ่ายรูปกับพี่อ่ะถ่ายได้ เดินลงไปเดินลงไปแล้วก็ถ่ายรูปกับน้องๆก่อนนะเพราะเดี๋ยวน้องๆเนี่ยไม่ได้เจอพี่ตั้งนาน ฮะอะไรนะ
ยิ้มยิ้มยิ้มต่อหน้ากล้องหน่อยค่ะ กลัวมาก พี่เป็ดคะช่วยยิ้มต่อหน้ากล้องนิดนึงค่ะ ฟันเหลืองเหมือนกันนะคะเนี่ย
พี่เอก็ยืนประจำโต๊ะลอนดอนก่อน
ฟันเหลืองนิดนึง
อ่ะถ่ายรูปกับน้องๆก่อนจะได้ น้องอุตส่าห์แต่งหน้าให้ นี่ถ้าว่าเขาจะแค้นกันจริงๆเอาท่าคนแค้น โอ้โห นี่น้องรักพี่มากหรือว่าอะไรเนี่ย ตอนนี้เป็นการแกล้ง group leader อยู่ พิธีกรก็พยายามถ่วงเวลาให้ group leader ไปล้างหน้า
มาลงเลยครับลงเลยลงมารูปหนึ่งมาแล้ว มาแล้ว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 
อาจารย์ภูมิใจเนาะ อยากไปทำหน้าหรอก อาจารย์บาสภูมิใจนะฮะ โคตรน่ากลัว แม่งเอาลิปกลอสยัดเข้าปากพี่เลย ไอ้ที่มึงยัดปากกูอะ โอ้ยขยับคายเซนเซอร์
อ่ะคืน
น้องๆรีบถ่ายรูป น้องๆรีบถ่ายรูปกับพี่ๆก่อนเดี๋ยวพี่จะปล่อยตัวให้ group leader ไปล้างหน้าแล้วนะ
บ้านก่อน
จะถ่ายเปล่า Summer Singapore ลูก ให้อยู่อย่างนี้ถึงเย็นเลยไหม ถึงเขาไปงานต่อให้ไปอย่างนี้เลยดีปะ
แบงค์พร้อมยัง อาจารย์พร้อมยังครับ
เมื่อกี้ใครทำพี่ไว้มั้ง อ่ะเปลี่ยนเลยเงียบ
อุบาทว่ะ
โอ้โห ไอ้นี่ที่ร้านใช่ไหม อาจารย์ครับเชิญเลยครับอาจารย์
ผมได้สิทธิ์ชี้ตัวหนึ่งคน ตอนหนึ่งกลุ่ม เอาคืน
มา
ห้ามหนีห้ามหนีสปิริต
เดินลงไปเลือกเองเดินลงไปเลือกเองเลย
เอาใครเอาใคร
อันนี้อยากได้ใครออกมาสิงคโปร์
โหวตเลยเอาใคร
ไม่มี
ห้ามหนีห้ามหนีสปิริต ผมคนนี้ขอแต่งด้วยนะขอแต่งข้ามกลุ่ม
อยากได้ใครอยากได้ใครกลุ่มนี้อยากได้ใคร
เอากลุ่มเราอะ เอาโหวตโหวต
พร้อมยังครับ
มีคนเลือก
ไม่ฮะ
ก่อนเอาเก่งกับ อ๋อเก่งมันไม่ได้ งั้นก็ปั้นแล้วกัน